มะนาว อย่ากัดมือ อืม ฟันกำลังขึ้นก็เลยคัน ดูมีติ่งตาพิเศษด้วย
ไปปั่นจักรยานต่อ
ไปไหนละจ๊ะ
ออกกำลังกายอ่ะ
มอแมม แมมแมม แมม แมม ไปนู่นละโคตรสกปรกเลย <laughs> อยู่กับมะนาวนี่แหละ
ไปไหนอีฝั่ง ไปไหนอีอ่ะ
อืม ไม่ให้มี ไม่มีอะไรให้กิน ไม่มีอะไรให้กิน ไม่มีอะไรให้กินเลยจ้ามะนาวจ๋า น้องมะนาวจ๋า แมมแมมแมมรถมา รถมาหนี เดี๋ยวก็โดนเหยียบ อืม อืม โอ้
ไปนู่นเหรอ
ไปไหน ถ่ายรูป
อืม
ไม่ถ่าย
อะไรใคร
จะถ่ายรูปน้องมะนาวเหรอ
น้องมานั่งด้วยอ๋อไกลมากเลยไม่เหี้ย
<laughs> ไกลไปหรือเปล่า
อืม
พอแล้ว มานะ อย่ากัดเขา อย่ากัดเขา อย่ากัด อย่ากัดเขา อืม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  อย่ากัดแรง มันเจ็บ กัดเบาๆ อย่ากระโดดเล่นน้ำเหรอ มะนาว นี่หาลงเล่นน้ำนะมันร้อน ดื่มน้ำหรือเปล่า เห็นไหม เห็นไหม นี่ มันเอาตัวไปจุ่ม มันร้อน เนาะ นาวเนาะ จุ่มป้อมแปมป้อมแปม เดินไปหามอมแมม เดินไปหามอมแมม เอาวิ่งไปนู่นละ ทิ้งแต่มอมแมมไว้ แม่มอมแมม เข้าไปนี่ รถมารถมา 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 อืม จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ อืม มาขอมือขอมือไม่ได้มือนะแมมเนี่ย ไม่รู้ความเลยนะ ไม่รู้ความเลยนะแมมนะ แมมนะ <laughs> อืมฟินไหม ฟินหนูฟินค่ะ อืมแมมตัวเมีย ดูท้องแดงหมดเลย ไม่รู้เป็นโรคไตหรือเปล่า ไม่รู้หนูเป็นโรคไตหรือเปล่า หนูฟิน อืม อืมแก่แล้ว แมมแก่แล้วโอ้ยขนขนเข้าตา อืม อืม เหมือนแมมจะอาบน้ำมาใหม่เลยตัวหอมเชียว ตัวหอมเชียว แค่นี้นะ แค่นี้นะ